สวัสดีชาว FootballMax ทุกคนครับในวันจันทร์แบบนี้ครับพบกับการเล่าเรื่องฟุตบอลสนุกๆโดยผมครับเฟียสอากนิตเหมือนเช่นเคยเรื่องที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ครับเป็นเรื่องของนักฟุตบอลที่มีจิตใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือสาธารณะมากคนหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนครับมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองครับพอพูดถึงฟอร์มของนักเตะในฤดูกาลนี้ครับคนที่มีการปรับเปลี่ยนได้มากที่สุดหากเทียบกันกับซีซั่นก่อนเนี่ยเชื่อว่ามาคัสแรชฟอร์ดก็น่าจะเป็นคนแรกๆครับที่หลายคนนึกถึงฟอร์มซีซั่นนี้ของเขาครับโดดเด่นขึ้นมามากจริงๆการสังหารประตูมั่นใจขึ้นอาวุธหลากหลายขึ้นยิงได้ทั้ง2เท้าลูกกลางอากาศก็เล่นได้ฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่เขายิงได้มากที่สุดในอาชีพของเขาตั้งแต่มีมาเลยด้วยครับแต่ในวันนี้ฮะอย่างที่บอกครับเราไม่ได้จะมาพูดถึงฟอร์มในสนามของเขาเราอยากจะหยิบเอาชีวิตนอกสนามของแรชฟอร์ดมาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกันเพราะว่านี่คือสุภาพบุรุษตามแบบฉบับของผู้ดีอังกฤษตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่งเลยทีเดียวครับย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อนครับแรชฟอร์ดตกเป็นข่าว2เรื่องที่แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่โคตรหล่อของเขานะฮะก่อนหน้านี้ครับเมื่อปลายเดือนที่แล้วเวส บราวน์อดีตกองหลังของ manchesterunited นะครับโดนศาลสูงของอังกฤษพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายจากการที่เขาเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ลงทุนพลาดครับบราวน์นี่เลิกเล่นไปตั้งแต่เมื่อปี 2018 นะครับแล้วเขาก็แยกทางกับภรรยาไปนานมากแล้วหลังจากที่ศาลพิพากษาให้เขาล้มละลายเนี่ยนะครับทำให้เขาต้องเหลือตัวคนเดียวครับแล้วก็แทบจะไม่มีที่อยู่ต้องเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวไปนะครับสื่อในอังกฤษเปิดเผยนะครับบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นคนที่หยิบยื่นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับรุ่นพี่ร่วมสโมสรคนนี้ครับโดยการแบ่งห้องห้องหนึ่งในบ้านของเขาให้บราวน์เช่าด้วยราคาสุดถูกสไตล์เพื่อนฝูงแม้ว่าแรชฟอร์ดกับบราวน์เนี่ยจะไม่ทันเล่นด้วยกันในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าแรชฟอร์ดก็ทันเห็นบราวน์ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงแล้วก็คว้าแชมป์มามากมายแน่นอนครับในตอนที่แรชฟอร์ดยังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่ที่นั่นแถมทั้งบราวน์แล้วก็แรชฟอร์ดนี่คนบ้านเดียวกันด้วยนะครับเป็นคนที่เกิดในเมืองแมนเชสเตอร์เหมือนกันมันจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีความผูกพันมากเป็นพิเศษนอกจากนี้ก็มีเวนรูนี่ไมเคิลคาริกที่ก็คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความช่วยเหลือแล้วก็มอบน้ำใจให้กับเวสบราวน์ด้วยเช่นกันในช่วงเวลาที่เขาต้องตกระกำลำบากอยู่ในชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้ครับอีกข่าวหนึ่งเกิดในสัปดาห์เดียวกันเลยครับเหตุเกิดที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งในเมืองแมนเชสเตอร์แรชฟอร์ดก็มาเที่ยวที่นั่นตามปกติครับกับกลุ่มเพื่อนฝูงแต่เขาก็สนุกอยู่ในโซน VIP ที่เป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับและตอนนั้นเธอคนนี้ครับอลิชาเลมันที่เป็นนักฟุตบอลทีมหญิงของแอสตันวิลล่าก็มาเที่ยวที่นั่นกับเพื่อนๆของเธอด้วยครับแต่ด้วยความที่เธอถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในฟุตบอลที่เซ็กซี่ที่สุดคนหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับทำให้เธอที่เข้าไปในคลับก็โดดเด่นแล้วฮะโดนจิ๊กโก๋ ปากซอยแมนเชสเตอร์แถวนั้นเข้ามาล้อมเข้ามาจีบเข้ามาแซวมาคุกคามเธอครับแรชฟอร์ดที่อยู่ในสถานการณ์ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษใจหล่อครับก็เลยบอกให้พนักงานไปเชิญเลมันกับเพื่อนๆเข้ามาในโซน VIP ของเขาครับเพื่อที่จะได้หลีกหนีจากกลุ่มผู้ชายที่เข้ามาก็ล้อก็ติดเธอพวกนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเพียงแต่ว่าก็รู้จักทั้งสองคนเนี่ยเป็นใครแรชฟอร์ดก็รู้ว่าเธอเป็นนักฟุตบอลนะเธอก็รู้จักแรชฟอร์ดอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับเมื่อเหตุการณ์สงบลงทั้งคู่ก็แยกย้ายไปสนุกกับกลุ่มของตัวเองครับสายข่าวบอกว่าเธอเนี่ยแอบชมแรชฟอร์ดเหมือนกันครับว่าเป็นสุภาพบุรุษมากๆทีเดียวที่ช่วยเหลือเธอไว้แบบนี้ครับนี่เป็นเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆครับบ่งบอกว่าแรชฟอร์ดแม้ว่าจะมีภาพที่บางครั้งเขาก็ดูใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้านะครับแต่เขาก็เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจมากคนหนึ่งทีเดียวชอบช่วยเหลือผู้อื่นและนั่นยิ่งชัดเจนครับเมื่อย้อนกลับไปดูงานการกุศลต่างๆที่เขาเคยทำเมื่อปี 2019 ครับแรชฟอร์ดร่วมกับห้างสรรพสินค้าในอังกฤษออกแคมเปญกล่องคริสต์มาสครับโดยแรชฟอร์ดเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเอากล่องรองเท้าที่มีอยู่มากมายในบ้านของเขาครับมาห่อให้สวยงามในสไตล์คริสต์มาสครับแล้วข้างในเนี่ยก็จะใส่เอาหมวกไหมพรมถุงมือเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆแล้วก็กล่องพวกนี้นะครับจะถูกส่งต่อไปให้กับคนไร้บ้านที่มีอยู่มากมายในเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยด้วยความที่เขาเป็นคนที่เกิดและเติบโตในแมนเชสเตอร์ครับทำให้เขาเป็นที่รักของคนที่นั่นครับเมื่อแรชฟอร์ดเป็นคนนำก็มีคนทำตามมากมายจนแคมเปญนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียวครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ครับเมืองแมนเชสเตอร์เจอวิกฤตใหญ่ครับเมื่อมีการก่อการร้ายด้วยการทำระเบิดพลีชีพในคอนเสิร์ตของอาริอานาแกรนเดที่จัดที่เมืองแมนเชสเตอร์ครั้งนั้นเนี่ยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 22 คนนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บมากกว่า100 คนด้วยแรชฟอร์ดแล้วก็เพื่อนร่วมทีมในเวลานั้นอย่างเจสซี่ลินการ์ดครับก็ชวนกันไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจคนที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลโดยเฉพาะบรรดาเด็กๆครับที่ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์อันเลวร้ายครั้งนั้นด้วยทั้งสองคนเข้าร่วมคอนเสิร์ต One Love Manchester ที่เป็นคอนเสิร์ตการกุศลช่วยกันระดมทุนครับช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในครั้งนั้นซึ่งก็สามารถรวมทุนได้ถึง2ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับต่อมาครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับโควิด -19 ที่อังกฤษก็เริ่มมีการประกาศล็อกดาวน์ครับแรชฟอร์ดเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Player Together นะครับที่คอยสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์เขาโพสต์ Instagram ครับเชิญชวนให้บุคคลทั่วไปแล้วก็บรรดาเพื่อนนักฟุตบอลให้มาร่วมบริจาคช่วยเหลือบุคคลที่ยากลำบากซึ่งสามารถระดมทุนได้มากถึง4ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับงานนี้สามารถช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยโควิดได้มากมายครับโดยนอกจากแรชฟอร์ดแล้วครับก็ยังมีนักเตะอีกหลายๆคนที่เป็นหัวหอกมาช่วยโปรโมทโครงการนี้ด้วยนะครับอาทิควีนเดอบรอยน์แฮร์รี่เคนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแฮร์รี่แม็กไกวร์เฟอร์จิลฟานไดแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงด้วยนะครับนอกจากนี้ครับแรชฟอร์ดยังจับมือกับแฟร์แชร์เป็นองค์กรการกุศลนะครับทำการรณรงค์แล้วก็ ลดความขาดแคลนของอาหารของผู้คนนะฮะรวมถึงบรรดาคนที่อดอยากอยากครับรวมถึงเรื่องของอาหารเหลือทิ้งหรือว่า waste food นะครับโดยมีเป้าหมายที่จะระดมทุนให้ได้ถึง 20 ล้านปอนด์ครับโดยโครงการนี้เนี่ยก็เริ่มต้นในแมนเชสเตอร์ก่อนจะขยายแผ่วงกว้างไปทั่วทั้งอังกฤษครับซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วแรดฟอร์ดก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการดำเนินการเรื่องนี้ครับนั่นคือเรื่องของอาหารกลางวันฟรีของเด็กครับโดยช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยแรดฟอร์ดเขาออกมาพูดถึงการที่เด็กต้องขาดแคลนอาหารกลางวันครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยมันก็ต้องปิดตัวตามมาตรการของรัฐนะฮะแรดฟอร์ดก็เลยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองครับในการรณรงค์ให้ผู้คนเนี่ยเห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วก็มาช่วยกันลงชื่อไปเรียกร้องไม่ให้รัฐยกเลิกโครงการอาหารกลางวันฟรีของเด็กที่เด็กควรจะได้จากที่โรงเรียนแม้ว่าโรงเรียนจะปิดไปก็ตามเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับคือแม้ว่าอังกฤษเนี่ยจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะครับเศรษฐกิจดีเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่ข้อมูลของรัฐบาลอังกฤษเองก็บอกว่ามีเด็กที่อยู่ในภาวะยากจนมากถึง 4.2 ล้านคนครับมากราวๆ 30% ของบรรดาเด็กทั้งหมดในประเทศเลยแรดฟอร์ดที่เคยเป็นหนึ่งในเด็กกลุ่มนั้นครับเคยเป็นเด็กที่ยากจนมาก่อนบ้านของเขายากจนนะอยู่กับแม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเขามาด้วยตัวคนเดียวครับเขาเคยหิวโหยแล้วก็ได้อาหารกลางวันฟรีที่โรงเรียนที่เป็นโครงการของรัฐนี่แหละครับช่วยเหลือไว้เขาจึงเข้าใจครับแล้วก็มองเห็นถึงปัญหาอย่างดีครับว่าถ้าเด็กเนี่ยไม่มีอาหารกลางวันฟรีที่โรงเรียนพวกเขาจะต้องลำบากขนาดไหนแรดฟอร์ดจึงเรียกร้องเรื่องนี้มาตลอดครับตั้งแต่ตอนก่อนที่โควิดจะยังไม่ระบาดแล้วครับคือตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลอังกฤษพยายามจะยกเลิกอาหารกลางวันฟรีในช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมนะครับซึ่งแรดฟอร์ดก็ต่อสู้กับเรื่องนี้ครับเพื่อไม่ให้รัฐเนี่ยยกเลิกอาหารกลางวันฟรีตอนที่โรงเรียนปิดเทอมมาก่อนหน้านั้นแล้วจนมาถึงตอนที่โควิดระบาดครับรัฐก็มีมติว่าไม่จำเป็นต้องทำอาหารเลี้ยงเด็กหรอกเพราะว่าโรงเรียนปิดอยู่แล้วให้เด็กไปกินที่บ้านก็ได้แรดฟอร์ดจึงพยายามเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งครับเขามองว่าอาหารกลางวันพวกนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆและจะมีเด็กอีกมากมายเลยที่ต้องหลับไปพร้อมกับความหิวโหยถ้าเกิดว่าโครงการตรงนี้ถูกยกเลิกไปก็คือการตัดสินใจของภาครัฐในครั้งนี้ก็คือการตัดสินใจโดยพื้นฐานว่ามองไม่เห็นความลำบากของเด็กๆเหล่านั้นเลยครับแรดฟอร์ดต่อสู้กับภาครัฐครับรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันในขณะนั้นเพื่อผลักดันเรื่องนี้ครับจนมันเกิดกระแสคนลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับแรดฟอร์ดทั่วประเทศครับจนรัฐบาลอังกฤษก็ต้องยอมมอบเงินงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อเยียวยาเรื่องนี้แต่แน่นอนครับแม้ว่าจะได้เงินจากภาครัฐมันก็ไม่พอฮะเพราะว่าทุกคนลำบากในช่วงเวลาที่เป็นโควิดแบบนี้นั่นทำให้มีภาคเอกชนครับเข้ามาร่วมด้วยร้านอาหารบาร์หน่วยงานราชการท้องถิ่นมากมายเข้ามาช่วยเหลือแต่มันก็ยังไม่พอในอีกหลายที่อีกครับทำให้แรดฟอร์ดเนี่ยพยายามระดมทุนบริจาคจากคนทั้งประเทศครับแล้วก็สามารถนำเงินมารวมกันได้มากถึง 20 ล้านปอนด์เพื่อช่วยเหลือในโครงการอาหารกลางวันของเด็กในครั้งนี้ครับแล้วก็แผ่ขยายไปทั่วประเทศเหมือนเดิมแรดฟอร์ดบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องการเมืองมันคือหลักมนุษยธรรมเมื่อเรามองตัวเองในกระจกเรารู้สึกว่าเราได้ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่ปกป้องตัวเองไม่ได้แล้วหรือยังเอาเรื่องการเมืองออกไป ทุกคนจะเห็นด้วยกับเรื่องที่เด็กต้องนอนทั้งๆที่ยังอดๆอยากๆอยู่เหรอความอดอยากในอังกฤษมันไม่ต่างจากโรคระบาดเลยมันแพร่กระจายไปจากรุ่นสู่รุ่นและมันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปถ้าเราไม่ทำให้มันถูกต้องการต่อสู้เพื่อสังคมของแรชฟอร์ดครั้งนี้ครับทำให้เขาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น MBE มาจากราชวงศ์อังกฤษเพื่อสดุดีความดีความงามของเขาที่ทำเพื่อเด็กๆในครั้งนั้นด้วยครับนอกจากนี้แรชฟอร์ดยังทำโครงการหนังสือเพื่อเด็กครับให้เด็กๆมีนิสัยรักการอ่านรวมถึงเด็กที่ด้อยโอกาสเข้าไม่ถึงหนังสือแรชฟอร์ดก็ขอความร่วมมือกับสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของอังกฤษครับเป็นสปอนเซอร์ให้บริจาคหนังสือให้กับโรงเรียนต่างๆเป็นหมื่นๆเล่มเลยครับทั่วประเทศเขาบอกว่าหนังสือเนี่ยมันเหมือนเป็นของแพงครับสำหรับบ้านที่ยากจนมีเด็กอีกหลายแสนคนครับที่ไม่มีหนังสือเป็นของตัวเองตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่ได้อ่านหนังสือมากเท่าไหร่เพราะว่าครอบครัวต้องเจียดเงินที่มีไปซื้ออาหารมากกว่าที่จะมาซื้อหนังสือนั่นทำให้เขาริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเด็กๆครับการที่เราเคยลำบากมาก่อนครับมันทำให้เรารู้ว่าการไม่มีเนี่ยมันเป็นยังไงพอมีแล้วก็หยิบยื่นเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นบ้างมันก็ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นครับแรชฟอร์ดเคยบอกว่าการที่เราเริ่มทีละเล็กทีละน้อยเป็นตัวอย่างให้คนในสังคมเริ่มทำตามๆกันเนี่ยมันยั่งยืนกว่าการรอสนับสนุนจากภาครัฐครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมาแล้วก็ไปแต่ถ้าเกิดคนในสังคมเริ่มเห็นเริ่มทำกันอยู่แล้วพอรัฐมาเติมให้มันก็จะยิ่งมั่นคงขึ้นแล้วก็จะยั่งยืนต่อไปในอนาคตเขาอาจจะไม่ใช่นักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกครับแต่แรชฟอร์ดลุกขึ้นสู้เพื่อสังคมเขารักบ้านเกิดเขาที่เมืองแมนเชสเตอร์แบบนี้เขาเห็นอะไรไม่ดีเขาก็ลุกขึ้นพูดครับเขาพูดเพราะว่าอยากให้มันดีขึ้นดีขึ้นกว่านี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเมืองแมนเชสเตอร์ไม่ใช่ว่าเขาชังแมนเชสเตอร์ชังอังกฤษแน่นอนแรชฟอร์ดอาจจะไม่ใช่นักเตะระดับรางวัลบัลลงดอร์แต่ใจของแรชฟอร์ดหล่อมากครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ครับอยากให้ทุกคนรู้ครับว่าการลุกขึ้นสู้การลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างเพื่อสังคมมันเริ่มได้ที่ตัวเราโดยที่ไม่ต้องรอภาครัฐครับแล้วเห็นอะไรไม่ดีเราลุกขึ้นพูดได้ครับเราไม่ได้ไม่รักบ้านเราเราอยากให้มันดีขึ้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้ครับและสำหรับใครนะครับที่ฟังมันจะถึงตรงนี้ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเรา FootballMax ที่มีให้ดูให้อ่านทุกวันเนี่ยทั้งในเพจใน YouTube ใน TikTok มีหมดเลยครับกด Subscribe กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา FootballMax เพราะทุกวันคือฟุตบอลสวัสดีครับ